ถ้าไม่บอกอะไรเลยเนี่ยพี่ก็จะคิดว่าเป็นคู่รักกันจริงๆนะครับ
ครับ
ไบรท์เนี่ยเพลงนี้ร้องได้ดีมากนะครับ แต่ถ้าจะติสักนิดหนึ่งก็มีหน่อยหนึ่งก็คือว่าถ้าแข็งแรงกว่านี้นะครับเราก็จะ
ทั้งคู่ทำได้เรื่องของอารมณ์นะครับ ก็ ทำได้ดีมากๆนะครับ งานแสดงทำได้ดี ดูแล้วโลกนี่เป็นสีชมพูจริง ๆ นะครับ ดูแล้วเชื่อเลย เนสพี่ว่าเพลงนี้เนี่ยมีเราร้องเพี้ยนอยู่นิดนึงนะฮะโดยเฉพาะตอนที่โดนไบรท์ก่อนที่เพี้ยนมากนะฮะ มันจะออกไปทางเพี้ยนสูงไม่รู้ว่า เพลงยากหรือว่าตื่นเต้นที่ร้องกับไบรท์นะครับ อันนี้ก็ลองไปดูเทปดูนะฮะก็ส่วนไบรท์ก็เพลงนี้ร้องได้ดีกว่าเพลงที่แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่ากำลังใจนะครับ feel มากๆเลยเพลงนี้ feel มากคือทั้งที่บางคำไม่ต้องเน้นมากแต่ก็เน้นซะเหลือเกินนะครับ ก็เป็นการแสดงที่ดีครับดูแล้วยิ้มไปด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ น่ารักจังเลยโชว์วันนี้ดูแล้วทุกโชว์ดูมันมีหลายมุมมอง มีหลายความคิดเกี่ยวกับความรักกันนะคะ แต่ทุกโชว์ทำให้พี่ยิ้ม และนี่ก็คืออีกโชว์หนึ่งที่พี่ก็ยิ้มมากเช่นเดียวกันเพราะพี่ว่าน่ารักจริงๆ บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นจากข้างในเนาะ เราไม่รู้ บางทีเวลาเราทำอะไรจากข้างในเนี่ย มันจะทำให้คนอื่นรู้สึกอิจฉา มันจะทำให้คนอื่นรู้สึกทรมาน แต่ไม่เป็นไรพี่รักเนส พี่ทนได้ แต่พี่ต้องชมเนสก่อนนะคะ น้องเนสเนี่ย ที่ผ่านมาไม่รู้กี่อาทิตย์น้องเนสทำให้เราได้เห็นเกี่ยวกับความพัฒนาของน้องเนสอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะร้องเพลงเป็นป๊อปเป็นเซ็กซี่เป็นในหลาย ๆ อย่าง แต่วันนี้ที่น้องเนสทำให้พี่เห็นนะคะ และพี่เชื่อว่าหลาย ๆ คนเห็นคือ แม้แต่จะต้องไปร้องคู่กับใครก็ตาม น้องเนสก็เป็นคนที่ร้องคู่กับเขาได้ดี และมันสำคัญ เนี่ยหนูเก่งหนูเก่งมาก เพลงนี้นะคะถึงแม้ว่าประสานเนี่ยจะเพี้ยนกันไปหน่อย ก็พี่ก็ไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไรพี่ไม่อยากพูดถึง <laughs> ไม่ชงไงโอเคป่ะ แต่ไบรท์คะ เพลงนี้ไบรท์ร้องเพราะจัง
ขอบคุณครับ
พี่จะบอกว่าถ้าไบร์ทกอดพี่พี่จะไม่ร้องเพี้ยนเลย แต่พี่อยากร้องคู่กับเนสมากกว่า ไม่หรอกคุณเล่น น่ารักค่ะไบรท์ร้องเพลงนี้ดีมาก มันอาจจะเป็นเพลงของน้องไบรท์ก็ได้ น่ารักภูมิใจมากแล้วก่อนที่จะจบวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับป้าแจ๋วนะคะ
เป็นผู้กำกับบททั้ง 6 เรื่องเลยนะครับ
ป้าแจ๋ว I love you so much แล้วก็วันนี้โชว์ทั้งหมดน่ารัก แบบนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีป้าแจ๋วขอเสียงปรบมือให้ป้าแจ๋วหน่อยค่ะ
นี่ก็คือไบรท์ V5 และเนส V7 ครับ อย่าลืมนะครับว่าเรา เหลืออีกเพียง 6 ชีวิตเท่านั้นเอง ถ้าท่านชอบใครรักใครก็กรุณาโหวตให้เขาด้วย ไม่ฉะนั้นเขาจะไม่มีโอกาสได้อยู่จนถึงไปการเปิดการ